กลุ่มนี้น้ำปั่นเชิงพาณิชย์ หรือน้ำปั่นธุรกิจลูก อันนี้โฟกัส อันนี้อ้อย ทำมาสวยเชียว นี่คือการตกแต่งด้วยส่วนส่วนหนึ่งทำให้น่ากินใช่ไหมใช่ไหมลูก นี่คือการโรงแรมนะคะ เขาจะวางไม้วางมือได้น่ารักมากเลย คุณครูเขาสอนเก่ง คุณครูกีกี้เขาสอนดีนะคะ แล้วทีนี้หวานไหมนี่ลูก
หวานค่ะ
หวาน เด็กทุกวันนี้ติดน้ำหวาน ทีนี้การตกแต่งสวยๆเนี่ยมันเรียกแขก ตอนไปฝึกงานไปฝึกงานที่ไหนคะ
ไม่เขารักค่ะ
ไมเขาหลักนะคะ อยู่อะไรนะนี่
อยู่แผนก เอฟ บี ค่ะ แล้วก็ได้ทำบาร์ด้วย
โอ้ เก่งเลย เห็นคนเยอะแยะเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
โอ้เขาบอกว่าวิวที่นี่สวยด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ มีพระอาทิตย์ตก
ไมเขาหลักพังงานะคะ มีพระอาทิตย์ตกลงไปในน้ำ แล้วอ้อยเห็นไหมตอนพระอาทิตย์ตกลงไป
เห็นค่ะ
โอ้ ต้องเห็นสิลูก สวยไหม
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปมาไว้ไหมลูก
ถ่ายไว้ค่ะ
เออ แล้วได้เงินแล้ว เงินกตัญญูแล้วส่งกลับบ้านไหม
ส่งค่ะ
ส่งกลับนะ ไปเป็นไปตามข้อตกลงของแม่ผอ.แล้วก็หนู ทำอยู่ใช่ไหมลูก
ทำ
ดีมากเลย นี่ปวชสามแล้วนะคะปีนี้ แต่ก่อนนี้อ้อยขี้อายกว่านี้อีก โฟกัส แต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้น อันนี้น้ำปั่น น้ำปั่นอะไรชื่อมัน
เอ่อ Summer Mango Smoothie ค่ะ
โอ้โห ชื่อเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เอ่อ มี mango อะไรนะ
Summer Smoothie ค่ะ เป็นมะม่วงฤดูร้อน
โอ้ mango summer smoothie นะคะ ก็คือมะม่วงฤดูร้อน สมูทตี้ในฤดูร้อน มะม่วงบ้านเราเยอะ ทำอย่างนี้บ้างก็น่ากิน
ใช่
พวกเราคนภาคอีสานจะไม่ค่อยกินมะม่วงนะลุงเนาะ เพราะว่ามันเยอะนะคะ ทีนี้น่ากินมากเลย นี่เด็กคิดเองนะคะ ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ออกแบบเองสูตร
เป็นมะม่วงสดค่ะ แล้วก็จะมีมะม่วงเป็นของติ่งโฟมค่ะ แล้วก็จะมี sugar syrup ค่ะ
โอ
แล้วก็จะ top ด้วยเป็นโยเกิร์ตค่ะ
้
เพิ่มความอร่อย
อ๋อ ท้องไส้ก็จะดีนะคะ นี่ก็คือน้ำปั่นเชิงธุรกิจ หรือน้ำปั่นเชิงพาณิชย์นั่นเอง แล้วก็สามารถเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ เก่งมากเลยลูก เก่งมาก ขอบคุณค่ะ